อีกหนึ่งบูธจัดใหม่ครับผมครับบูธนี้ก็ถือว่าเป็นบูธที่รกมากครับผมครับทำไมถึงรกเพราะว่าอุปกรณ์เป็นหลายอย่างครับผมครับเครื่องเสียงเนี่ยถือว่าอุปกรณ์เสริมหลายอย่างมากครับไม่ใช่ว่าเล็กน้อยดังครับอุปกรณ์เสริมต่างหลายอย่างมากครับผมอยู่ตรงนี้ครับผมครับทีนี้ปัจจัยหลักของชาวเครื่องเสียงหรือใครที่อยากเล่นเครื่องเสียงใหม่ครับผมแนะนำเลยครับหัวแรงหัวแรงเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้สำหรับชาวเครื่องเสียงครับหัวแรงก็มีหลายเกรดครับ อันนี้เห็นไหมครับเฮกโก้ก็จะแพงหน่อยครับตัวดีขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็แค่100กว่าบาท130 บาทครับหัวแรงก็ถือว่าเป็นจุดหลักที่สำคัญทำไมผมถึงว่าสำคัญครับ ใช้ไปนานครับแก๊กที่เราใช้เนี่ยสายคุงสายขาดแล้วก็ต้องใช้หัวแรงในการบัดกรีครับผมครับตะกั่วผมก็มีครับนี่ตะกั่วก็ 50 บาทเองครับเดี๋ยวมนเล็กครับใครที่อยากซื้อมาติดบ้านไว้ก็แนะนำครับแล้วก็ตระกูลพวกครีมหนีบครีมตัดอะไรพวกนี้ถือว่าจำเป็นบททางด้านอุปกรณ์เครื่องเสียงของเราครับผมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบริโภคตัวนี้ครับเนี่ยครับตัวนี้ก็อยู่ในลำโพงครับอยู่ในขั้วลำโพงที่เราใช้นะครับผมครับสำหรับสายแห่สายอะไรก็สามารถสั่งได้ ใช้นานก็รู้สึกว่าความร้อนมันเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้พลาสติกมันละลายครับผมนี่ก็อันตรายหนึ่งอย่างครับผมครับขยับมาฝั่งนี้สำหรับใครที่ลกๆอยู่ครับต้องการ cable tie ครับไปรัดสายครับอยู่นี่ก็มีเหมือนกันครับผมครับปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟสมัยนี้มีการพัฒนามาเยอะแล้วนะครับผมครับเป็นปลั๊กไฟ 3 ขาทั้งหมดเลยนะครับนี่3ขาทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกาวครับลงพื้นครับ อันนี้ก็ L แล้วก็ neutral ไม่บอก neutral บอกแล้วก็กาวครับ อันเนี้ยปลั๊กไฟเนี้ยกันไฟดูดได้ แต่สายไฟท่านต้องเป็น 3 สายด้วยนะครับนี่ไม่ใช่ว่าใช้ปลั๊กนี้กันดูดไม่ใช่นะครับ สายระบบไฟที่เราใช้เนี่ยนะครับ ต้องเป็นระบบ 3 ขาด้วยครับ จะกันไฟดูดได้เลยครับผมครับ ทีนี้ต่อมาครับเดี๋ยวปลั๊กตัวเมียครับเห็นไหมปลั๊กตัวเมียก็มีครับเห็นไหมครับปลั๊กคนนี้ก็ราคาแพงหน่อย100 up ทั้งหมดเลยนะครับผมแต่ทนทานครับผมครับ สมัยแต่ก่อนอาจจะเป็นปลั๊กสองตาธรรมดาครับผมครับแต่ตัวเนี้ยเนี่ยประมาณนี้ครับผมครับเนี่ยประมาณนี้ครับสองตาธรรมดาบีน่าครับสมัยก่อนเป็นอย่างเงี้ยแต่อย่างเนี้ยมีความมาตรฐานมากขึ้นมกมากขึ้นก็เลยมีปลั๊กแบบนี้ขึ้นมานะครับผมครับเพื่อสำหรับการใช้งานที่ทนทานครับผมครับเราสามารถจะเปลี่ยนใส่ปลั๊กไฟพาที่เราใช้งานเวที system ใหญ่ครับผมครับแนะนำเลยปลั๊กนี้ถือว่าทนมาก ใช้ต้องใช้สายแบบ 3 เส้นหนึ่งละครับกันไฟลงโครงกันไฟดูดเราเองถือว่าสำคัญมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับ C โอ้โหอุปกรณ์มันเยอะมากครับสำหรับเครื่องเสียง C ก็มีหลายค่าครับเนี่ย 3.3 อันนี้ได้เป็น 2.2 ครับ 2.2 ครับตัวละ 50 บาท อยู่ฝั่งนู้นก็มีครับ C สีดำก็มีเห็นไหมครับเนี่ย C ก็มีหลายสีนะครับผมครับขยับมาฝั่งนี้ครับก็เป็นตระกูลฟิวครับฟิวก็มีหลายแอมป์นะครับนี่มีหลายแอมป์มากครับผมครับแต่ยุคนี้ power รุ่นใหม่ๆรุ่นนี้มันพัฒนาเป็นฟิวแบบ auto ครับผมครับฟิวแบบ auto เราแค่กดเปลี่ยนนั้นแต่ยุคเก่าๆครับยังเป็นตัวนี้อยู่ก็มีครับก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้ครับผมครับพวกแก๊กต่างๆครับแก๊กแปลงเห็นไหมครับแก๊กแปลงเนี่ยครับถือว่ามีครบมากสำหรับตัวนี้ครับผมสามารถเข้ามาชมได้ครับผมไม่ว่าเป็น Speakon ติดตู้เห็นไหมครับอยู่นี่ก็มีครับตัวละ10 บาท 20 บาท ก็มีหลายเกรดหลายราคาเหมือนกันครับผมครับไม่ว่าจะเป็นโครงหัวแรง เห็นไหมครับหัวแรงเนี่ยยี่ห้อเฮโก้เนี่ยราคา 700-800 เนี่ยมันพังยากนะครับเขาเลยมีอุปกรณ์พวกนี้มาขายเพราะว่าหนึ่งละใช้นานหักบ้างแตกบ้าง อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันอยู่นี่ก็มีครับ นี่อะไรอีกเนี่ยโอ้ขั้วแบตก็มาครับผม ขั้วแบตก็มีอีกใครที่ผ่านไปมาครับขั้วแบตนะฮะก็สามารถแวะได้ครับผมโอ้โหถือว่าเยอะมาก Speakon ติดตู้อันนี้ Speakon อันนี้ก็ติดเพจครับก็มีเหมือนกันนะครับ สามารถเข้ามาเรียกชมได้ครับผมครับฝั่งนี้มีอะไรอีกฟิวส์ เครื่องเสียงรถยนต์ครับก็ยังมีครับโอ้โห ถือว่าครบมากสายไม้สายเปิดเพลงสายสัญญาณครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับตัวเส้นหนึ่งก็300กว่าบาทครับนี่ครับเป็นสายเปิดเพลงใส่ iPhone ของเราครับเสียงดีมากครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับสาย 3.5 ก็มีหลายเมตรสำหรับใครที่ร้องคาราโอเกะเครื่องเสียงอยู่ล่าง หรือใครที่ รถปิกอัพครับ power อยู่เครื่องเสียงอยู่ข้างหลังครับแล้วก็สามารถต่อสายยาวเนี่ยเข้ามาในรถเราเปิดได้เลยครับสายไม้สายสัญญาณหัวแก๊กใครที่ชอบไปกีเองครับนี่ครับมีครบครับใครที่ชอบไปกีก็ถือว่า มานี่เลยครับหัว Speakon นะครับมีครบ 10 บาท 20 บาท ถือว่ามีครบมากครับผมครับมาขยับมาฝั่งนี้ อันนี้ก็ไม้จับ snare หัวจับไม้ครับ ไม้ใครที่ชอบตกครับก็สามารถซื้อตัวนี้ไปได้นะครับผมเนี่ยไม้ที่ตกครับซื้อนี่ไปได้สวมอยู่หัวไม้เราครับจะไม่ได้กลิ้งไปกลิ้งมาครับผมครับแล้วก็นี่อยู่ข้างล่างครับสำหรับใครที่นักร้องหลายคนครับแล้วก็สามารถตัวเนี้ยไปสวมปิดได้เลยครับเพื่อกันลิปติกครับผมครับอันนี้ก็ Speakon อีก โหเห็นไหมครับมีหลายราคาตัวนี้ก็เป็นแบบ Speakon กันน้ำเห็นไหมครับโอ้โห Speakon ธรรมดาโอ้เยอะครับเยอะตัวดีก็มีบูธนี้ถือว่ามาแล้วคุ้มครับแก๊ก 3.5 ก็มีเห็นไหมครับ 3.5 คือแก๊กโทรศัพท์เราครับเป็นไงครับบูธนี้ผมรีวิวผมยังเหนื่อยเลยเพราะว่าเครื่องเสียงเนี่ยกว่าจะต่อมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยที่ลูกค้าเห็นว่าต่อเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่ชิ้น 2 ชิ้นเราต้องมีการอะไรชิ้นก็มาต่อกันเพื่อจะได้ความดังนี้ออกมาครับเห็นไหมเครื่องเสียงว่าทำไมมันถึงประกอบช้าทำไมทำช้าจังดูครับที่ผมรีวิวเมื่อกี้เนี่ยใช้อยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยนะครับผมครับโอเคครับสำหรับบูธสินค้าเบ็ดเตล็ดครับผมใครสินค้าตัวไหนก็สามารถแวะเข้ามาชมได้หรือผ่านออนไลน์ได้เหมือนกันครับผมขอบคุณครับผม